กลุ่มธุรกิจประกัน ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้ ธุรกิจประกันได้เติบโตอย่างรวดเร็ว จากการที่ผู้คนให้ความสำคัญของการมีประกันคุ้มครอง และการออมเพื่ออนาคตมากขึ้น ทำให้มีผลิตภัณฑ์ประกันใหม่ๆ และช่องทางการขายที่เข้าถึงได้ดีขึ้น ดังนั้น ธุรกิจประกันจึงจำเป็นต้องมีเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้บริการแก่ลูกค้ามากขึ้นเช่นกัน บริษัท TOT จำกัดมหาชน จึงนำเสนอ Solution ที่มีความจำเป็น และตอบสนองความต้องการของกลุ่มธุรกิจประกันได้อย่างครอบคลุมมากกว่า คำตอบของคุณคือเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ด้วยบริการที่สามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ บริษัท TOT จำกัดมหาชน พร้อมมอบบริการจากเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุด และทันสมัยที่สุดเพื่อธุรกิจของคุณ ดังนี้ หนึ่ง TOT Call Center Solution TOT Call Center Solution ช่วยให้องค์กรสามารถติดต่อสื่อสารกับลูกค้า ผ่านระบบโทรศัพท์ได้รวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่ายและคุณภาพเสียงคมชัด โดยเชื่อมต่อเข้ากับระบบเดิม หรือระบบใหม่ที่เป็น ไอ พี พี บี เอ็กซ์ ซึ่งสามารถเพิ่มและขยายบริการได้ตามความเหมาะสม อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับเลขหมายพิเศษ สี่ หลัก ที่ได้รับอนุญาตจากกสทช.ให้กับองค์กร นอกจากนี้ TOT ยังมี Solution ที่เหมาะสำหรับองค์กรที่ประสงค์จะใช้บริการ Outsource Contact Center ด้วย บริการที่โดดเด่นคือ TOT ซิป Trunk ยืดหยุ่นต่อสถานที่การใช้งานคุ้มค่ากว่า TOT Outsource Contact Center ทีมงานมืออาชีพพร้อมบริการ สอง TOT Networking Solution เครือข่ายของธุรกิจประกัน เป็นเหมือนแกนหลักสำคัญในการเชื่อมระหว่างธุรกิจในด้านนี้ ด้วยโครงข่ายชั้นนำที่มีเสถียรภาพสูง และครอบคลุมทั้งประเทศ TOT Networking Solution จึงเหมาะสมสำหรับการเชื่อมต่อธุรกิจที่มีสาขาต่างๆ ทั้งขนาดเล็กและใหญ่ รองรับการใช้งานแบบ Dedicated Network และ วี พี เอ็น ที่มีหลายระดับความเร็วให้เลือกตามความเหมาะสมตามจำนวนผู้ใช้งาน พร้อมมั่นใจในความปลอดภัย และการรับประกันคุณภาพด้วยการทำข้อตกลง เอส แอล เอ บริการที่โดดเด่นคือ TOT Metroland โครงข่ายข้อมูลความเร็วสูงในเขตเมือง TOT เอ็ม พี แอล เอส วี พี เอ็น เชื่อมต่อพร้อมรับส่งข้อมูลในองค์กรทั้งสาขาและสำนักงานใหญ่ สาม TOT Mobility Solution TOT Mobility Solution ช่วยทำให้พนักงานที่ต้องปฏิบัติงานนอกสถานที่ สามารถใช้อุปกรณ์พกพา Smart Device ต่างๆ เชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่สำนักงานใหญ่ ในลักษณะ วี พี เอ็น ได้สะดวกและปลอดภัย บนโครงข่าย TOT สามจี นอกจากนั้นยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสำนักงานที่อยู่นอกข่ายสาย หรือสำนักงานชั่วคราวก็ได้ บริการที่โดดเด่นคือ TOT สามจี วี พี เอ็น เชื่อมโยงสื่อสารไร้สายได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย TOT ไอ วี พี เอ็น ใช้งาน Access วี พี เอ็น และ Intranet ได้ทุกที่ทุกเวลา สี่ TOT Business Continuity Solution เพื่อให้การบริการด้านอินเทอร์เน็ตเป็นไปอย่างราบรื่นไม่ติดขัด ด้วย TOT ไอ ดี ซี หรือ TOT Internet Data Center ซึ่งมาพร้อมกับประโยชน์ต่างๆ มากมาย ผ่านทางบริการทั้งในส่วนของ การบริการรับฝากอุปกรณ์ด้านระบบ ไอ ซี ที ที่มีความสำคัญขององค์กร มาไว้ที่ศูนย์บริการของ TOT ไอ ดี ซี ที่พร้อมสรรพด้วยเครื่องมือตามมาตรฐานสากล พร้อมทีมงานบุคลากรที่คอยดูแลอุปกรณ์ของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้เพื่อให้คุณอุ่นใจ หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นแก่องค์กร แต่ธุรกิจก็ยังดำเนินต่อไปได้อย่างไม่ติดขัด บริการที่โดดเด่นคือ TOT ไอ ดี ซี รองรับความต้องการสร้างระบบงานไอทีให้กับองค์กรของคุณอย่างไร้ข้อจำกัด เมื่อองค์กรธุรกิจของคุณพร้อมก้าวไปอีกขั้น พร้อมที่จะเป็นผู้นำมากกว่าเป็นผู้ตาม ประตูสู่ความสำเร็จจากบริษัท TOT จำกัดมหาชน ก็พร้อมตอบสนองอย่างเต็มประสิทธิภาพ เต็มร้อย